เว้าเพิ่นงัวเนาะพี่น้องเนาะ งัวแม่ม่านแม่นี่เนาะ อันเบิ่งพิจารณาอยู่นี่ บ่เกิน 3 มื้อดอกพี่น้อง คือสิคลอด เบิ่งทรง ได้มาซ่อมซุมื้อเด้อ เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปไสพี่น้อง ได้มาเฝ้าซุมื้อ เจ้าของบ่อยู่ก็ตากับยายมาเฝ้า เพราะว่าย้านมันคลอดเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่าสิได้ตัวผู้ตัวแม่ แต่ว่าอันเบิ่งนม พ่อกับแม่ลาวก็ว่าตัวแม่นั่นแหละค่ะ แต่ว่ากะนมเพิ่นนี่ก็ลงเป็น 10 มื้อแล้วค่ะพี่น้อง นมนี่ก็พิจารณาเบิ่ง ก็ถ้าคันแม่นเขาบ่ลักออกก็สิได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าการบำรุงนี่เฮาซื้อนำเขาท้องมา 5 เดือนแล้ว เพิ่นก็ว่างัวแดงหั่นล่ะพี่น้อง งัวบราห์มันแดง เพิ่นว่าพ่อมันผสมโต เพิ่นว่า ลูกมันก็งามอยู่ดอก เฮาซื้อแม่แยกลูกมาเด้อ ลูกมันก็งามอยู่ งัวตัวนี้ก็ฮู้ฮู้พี่น้อง งัวฮู้ เป็นตาเลี้ยงอยู่จ้ะ ก็สิเลี้ยงไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันคลอดแล้ว อีก 2-3 เดือน คันมันขึ้นก็สิ อันผสม KF72 ลองเบิ่ง เพิ่นว่าผสม KF72 มันงามว่าซั่น ก็เลยสิลองผสมเบิ่งว่าจั่งใด แต่ว่ามันก็ท้องรถหลายพี่น้อง ท้องรถหลายอีหลี แล้วก็ขนนี่ก็ฟกๆ ขึ้นเด้อพี่น้อง ขนฟูจ้ะ ขนเขาสิฟูเด้อจ้ะเด้อ ฟูได้ 2 มื้อนี่ล่ะพี่น้อง ขนน่ะ ก็บ่รู้ว่าเป็นอีหยัง คันผู้ใดมีท่านใดมีประสบการณ์ อันงัวขนฟูก็บอกเลยเด้อจ้ะเด้อ งัวตัวนี้นี่ แม่ใกล้คลอดนี่ ขนฟูขึ้นเลยจ้ะนี่ เบิ่งนมพุ้นน่ะจ้ะ เต็มจ๋าเต็มจางเลยพี่น้อง ขนลาวสิฟูสิฟกขึ้นหมดจ้ะ เนี่ย มันเป็นอีหยังเฮาก็บ่รู้เด้อจ้ะเด้อ ฟูขึ้นหมด ฟกขนาดแม่ค่ะ คือเขาหนาวคือจั่งใดก็บ่รู้ แต่ว่าอันตอนบ่ายสิบ่อยู่ก็สิได้ให้ตายายมาเฝ้า ตายายลาวก็เคยเลี้ยงงัว ลาวก็ย้านงัวนี่คลอดลูก ลาวก็มาเฝ้าซุมื้อ ตาลิตนผู้เฒ่าเด้พี่น้อง อันผู้เฒ่าย้านบ่ได้กินน่องงัว เพราะว่าผู้เฒ่านี่อายุหลายแล้วเนาะจ้ะเนาะ คันงัวมันคลอดลูก คันมันลักคลอดจั่งซี้ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง น่องมันก็สิออกแม่นบ่ แล้วมันก็สิออก แล้วมันก็สิกินน่องมันเด้พี่น้อง มันบ่ได้จ่งไว้เฮาเด้ เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นอยากกินเนาะ เฮาก็ ทุกคนก็มีงัวมันคลอดลูกเพิ่นก็สิอยากกินน่องงัวคือว่านั่นล่ะ แต่ว่าเฮานี่ก็ อันยายมนนี่บ่กินจ้ะ ยายมนบ่กิน บ่กินน่องงัว ก็มีแต่สิหมู่พวกเพิ่นนั่นล่ะกิน แต่ว่าพี่น้องพี่นุ่งเพิ่นก็สิกิน เพิ่นก็โทรมาบอกอยู่ว่าคันออกนี่ก็บอกแหน่เด้อ ว่าซั่นน่ะ ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแหน่เด้อจ้ะเด้อ เพื่อมีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิได้เด้งให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ รอติดตามชมลูกนางอันนี้เด้อจ้ะเด้อ พี่น้องจ้า